คุณไม่สามารถเป็นเจ้าของสิ่งใดได้โดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์ลำดับแรกเลยคือสังขารร่างกายของคนเราเป็นปกติ เมื่อเรายังวัยหนุ่มสาว และก็วัยรุ่นวัยทำงาน ผิวหนังต่างๆ มันก็เต่งตึงเป็นเรื่องปกติ เมื่อผ่านวัยทำงานไปแล้วเข้าสู่วัยชรา ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มหย่อนคล้อยยาน และสมรรถภาพมันก็ย่อมหายไปด้วยกับกาลเวลาและการใช้งานนั่นเอง อันดับสองเราไม่สามารถที่จะบังคับให้เราเองไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่ตายได้ สาม เราไม่สามารถที่จะเอาอะไรอยู่กับเราไว้ได้สักอย่างหนึ่ง ไม่ว่าคนสัตว์สิ่งของลูกเมียญาติพี่น้อง หรือใครก็ตามที่เรารักมากขนาดไหนก็ตาม สักวันหนึ่งเขาจะต้องจากเราไป ทรัพย์สินที่เราหามาทั้งชีวิต ผลสุดท้ายเราก็ไม่สามารถที่จะเอามันติดตัวเราไปด้วย เช่นเดียวกัน และอันดับสุดท้าย เรากำลังเป็นทาสของความอยากอยู่ตลอดเวลา ต้องการอยากได้ลาภยศสรรเสริญ การยอมรับ และผลสุดท้าย สักวันหนึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้ มันก็ต้องไม่อยู่กับเราอยู่ดี แล้ววันนี้ครับ คุณจะทำอย่างไร ถ้าสิ่งต่างๆ เหล่านี้ มันไม่ได้อยู่กับคุณ คุณต้องทำใจ และคุณจะต้องมีสติเพื่อที่จะอยู่กับมันให้ได้ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ